คิดที่จะละสิ่งที่ไม่ดีหรือเปล่า แม้คิด มีไหม เพราะฉะนั้นมากมายหลายอย่างนะคะที่สะสมมาในสังสารวัฏที่ทำให้แต่ละคนเนี่ยต่างกันไปต่างกันไป แต่ใครก็ช่วยใครไม่ได้ แต่ความเข้าใจที่เกิดจากการฟังและไตร่ตรองนะคะ ค่อยๆรู้จริงทีละเล็กทีละน้อยว่าอะไรเป็นเหตุอะไรเป็นผล ถ้าจิตไม่ดีเกิดขึ้นนะคะ ก็ทำให้จิตที่เป็นผลของ ความที่ไม่ดีนั้นเป็นไป ใครก็บังคับไม่ให้เกิดไม่ได้ เจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยมาจากไหน ถ้าไม่เคยทำกรรม ที่จะทำให้ความรู้สึกนั้นเกิดขึ้นเป็นไป แม้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าประชวรก่อนปรินิพพาน เพราะฉะนั้นทุกคนนะคะประมาทไม่ได้เลย อะไรจะเกิดขึ้นต้องมาจากเหตุที่ได้กระทำแล้ว และไม่ใช่คนอื่นทำให้เลยทั้งสิ้นนะคะ ไม่ต้องคิดว่าคนโน้นคนนี้ทำ แต่ว่าสิ่งนั้นต้องมีเหตุเกิดที่ไหนเมื่อไหร่ ก็เพราะเหตุที่ได้กระทำไว้แล้วทั้งนั้น